แล้วก็มาตัด
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
เสน่ห์ห้องเครื่
เครื่องเย้วันนี้แม่หญิงอยู่กันครบเลยสามคนจากที่ที่แล้วพี่เกดไปไหน
อง
ไปไหนมาคะ
คะ
ไปพักผ่อนค่ะ
ตายพี่ตายเมื่อตาย
พักผ่อนอ๋อไปพักผ่อนมา
ล่องเรือไปร่องเรือหารักมา
เอออ๋อมากัดกันในนี้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้แม่หญิงของเราวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะ
แกงส้มกุ้งชะอมไข่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าทำยังไง
โอ้
ใช่ก่อนอื่น
ไปเลยฮะ
เราต้องดูก่อนว่าวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้าง
อ๋อโอเคใช่ใช่ใช่
ใช่
วัตถุดิบ
ไหนแนะนำเลยแม่หญิง
ในส่วนของหัวกุ้งนะคะ เราก็จะไม่ทิ้งเพราะว่าเราจะมาทำน้ำสต๊อกเพื่อความเข้มข้นของแกงส้มนะคะ
ว้าวเคล็ดลับอยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะไปแม่หญิงปราง
ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นคนทำให้
ได้ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาหัวกุ้งไปผัด ให้แห้งก่อน เพื่อน้ำจะได้ออกมา
จากที่เราผัดหัวกุ้งนะคะจนมันมันออกมาแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ
ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งลงไปสักสามตัวเพื่อจะให้เพื่อจะเอาไปตำกับเครื่องแกง
ใส่ลงไปเลยนะคะ
เพื่อความเข้มข้นของเครื่องแกงแกงส้มนะคะ
ว้าว
เดี๋ยวกุ้งสุกเราก็มาตัก ลวกสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาตักทั้งหมดออกเลยเพื่อจะทำน้ำสต๊อก พอเราตักกุ้งออกหมดนะคะ เราก็จะยกน้ำเนี้ยไปพักให้เย็นเพื่อจะมาทำน้ำแกงส้มต่อไป
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาทอดไข่แต่เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะเราจะใช้วิธีในการใส่น้ำลงไปในกระทะอย่างนี้นะคะแล้วก็ตั้งไฟให้เดือดนะคะเมื่อน้ำเดือดเราก็จะใส่ใบตองลงไป
ใบตอง เราก็จะนำไข่ไก่นะคะ เราจะมาทำไข่กัน แล้วก็ตีไข่
ไข่นะคะกับใส่ใบชะอมไปแล้วนะคะต่อไปเราก็จะเปิดใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ
เรามาดูกัน
ไว้ประมาณตามความ
ต้องการของเราใช่ค่ะจนกว่าไข่ของเราจะสุกนะคะ
ไม่ให้มันสุก
เราจะใช้วิธีนี้ก็คือลดมันลด
ทำไม
เราจะได้หุ่นซีไปด้วยกัน
อ้วน เอออ้าว ต่อไปทำอะไรคะ
ต่อไประหว่างรอไข่สุกนะคะ เราก็มาทำเครื่องแกงส้มค่ะ จริงๆเรา
ว้าว
เราซื้อเครื่องแกงส้มมาแล้วแหละ
จ้ะ
แต่เราจะมาทำให้มันเข้มข้นขึ้นด้วยการที่
ใช่ ใส่กุ้งลงไป
โอเค พี่ปาง
ใส่เครื่องแกงเยอะไหมคะขั้นตอนนี้
ก็แล้วแต่ปริมาณที่เราจะทำนะคะ
อย่างที่บอกเราเป็นผู้หญิงยุคใหม่เราก็คือซื้อเครื่องแกงสำเร็จรูปได้เลยใช่
แล้วก็ ซื้อใช่ ใครชอบเผ็ดหน่อยก็ใส่ไปเยอะหน่อยเนาะ
เยอะหน่อย
พอไหมพอแหละ แล้วก็ใส่กะปิ
อ่ะใส่กะปิ
ใส่นิดนึง
ใส่นิดนึง
ใส่นิดนึงนะ
นะคะ แล้วก็
แล้วก็ใส่กุ้งเลยหรือเปล่าคะ
ได้ใส่กุ้งเลยค่ะ อร่อยนะคะ เราจะใส่ดอกแคเข้าไปในไข่เจียวด้วย เพื่อความมันกรุบกรอบ
ขอทานอภัยนะ ที่หลังเกดดูนะ
เออ
เกดจะให้พวกเราทำเลย
ไม่มีแล้ว
ทันแม่โอ้โหเพื่อความสวยงาม
อ๋อเออฉันก็อยากให้มันเป็นแบบนี้แหละ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
อืมใช่
ไม่เป็น แบบนี้เลยเหรอเป็นชิ้น
มันเป็นเคล็ดลับของฉันเธอใส่ไปแหละ
อ๋อ มันยังเติมได้เพราะว่าน้องยังไม่สู้
ไข่ของเราก็เริ่มน่ารับประทานกันแล้วนะคะ
ใช่
โอเค พอแล้ว เดี๋ยวเราเอาดอกแคที่เหลือไปใส่ในแกงส้มนะครับ
อุ้ย กดลง
ไอ้พลอย
เปิดเปิดนิดนึงนะ เอาทางไหน
ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันแห้งเกินไปเราก็หยอดน้ำไปนะคะ
ได้ใบตอง โอ้
หอมมากแม่กิน
หอมมากอุ้ยดีอ่ะ
ไข่ของเราสุกแล
น่ากินอ่ะกินเลยได้
้ว
เว้ยเว้ยเว้ยอ่ะ
ไหม
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ
ลงไป
เราก็เอา มาทำแกงต่อค่ะยังไม่สุกค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแกงกันต่อค่ะ
ว้าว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 
ยกยก และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำแกงส้มแล้ว เอาเครื่องแกงที่ตำกับกุ้งไว้นะคะ มาใส่ในน้ำที่เดือด น้ำสต๊อกกุ้งนะคะที่มันเดือด
ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป
แอน
น้ำเดือดแล้วรอ
ใช่หลังจากที่น้ำแกงของเราเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่มะละกอลงไปก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็น ผักที่แข็งแล้วก็สุกยากนะคะ หลังจากที่เราใส่มะละกอแล้วก็รอให้สุกนะคะแล้วก็ตัดภาพไปที่พี่เก๋ค่ะพี่เก๋นะคะก็กำลัง ตัดไข่นะคะ
ตัดไข่ไปเลยสิคะ เรา ออกมาซึ่งคือเราจะมาขั้นตอนต่อไปเลยทำอะไรคะพี่เกด
เราก็จะมาหั่นไข่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อจะเป็น เนื้อในแกงส้มมาเร็วมาดูกัน
นี่ค่ะมะละกอของเราสุกแล้วนะคะต่อไปเราก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ เราก็ปรุงรสชาตินะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ
อันนี้ใส่น้ำตาล เพื่อความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะคะ เราก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป แล้วเราก็มาใส่ดอกแครกันนะคะ จะเสร็จแล้ว พอดอกแครเริ่มสุกนะคะ เราก็ใส่ไข่เจียวลงไปเลย โอ้ยน่ากินมากไม่ไหวแล้ว
เย้วันนี้เมนูอะไรคะของเรา
แกงส้มกุ้งชะอมไข่
แกงส้มชะ
แกงส้มกุ้งชะอมไข่นะค
เอ้
ใช่ของเราก็
ะ
ย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีใหม่แล้วใช่ไหมนี่เป็นคลิปส่ง
ใช่
ค่ะ
ท้ายของพวกเราสามสาวเลยสำหรับเมนูวันนี้ก็คือใครไปทำแล้วก็มาคอมเมนต์กับพวกเราได้นะคะ อย่าลืมติดตามกิจกรรมอื่นๆผ่านเพจ Facebook ที เค Park T ขีดอะไรนะอะไรนะ
ผิด
ชื่ออะไรนะ
สี่ สี่สี่
สี่ใช่ สำหรับวันนี้นะคะแม่หญิงสามสาวชาชาของเรานะคะ ต้องขอลาตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับสิ้นปีนี้เราก็ขอ
Happy New Year
สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ย
นี่พาอาวุธมา มา
อ้าวจะชิมเหรอ
ใช่ไหนลองชิม
ใช่ ฉันอุตส่าห์พาอาวุธมานะ
เธอนี่ชิมสายกินนะ
เออกินของอร่อยอ่ะ ขอกินด้วย
ระวังร้อน
ขอชิมร้อนร้อนระวังร้อน อร่อยไหม
ไม่อร่อยอ่ะเดิน
ยังไม่กิน อุ้ยได้เลยไหม
อร่อย
ใช
อร่อย
่
อร่อย
ใครดูเคล็ดลับเราก็ไปทำกันได้อันนี้
บ๊ายบา
เจอกันคลิปหน้าเอ้ยเจอกันคลิปอื่นนะ
ย